สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะก็อยู่ในแบบ Grow Your Garden ป่ะนะครับผมจำชื่อแบบไม่ผิดนะครับซึ่งผมได้รออ่าขั้นฟ้าผ่ามานานแล้วนะครับผมมีขั้นเลยนะ อ่า Lightning Rod นะครับผมนะผมก็จะมาลองใช้ดูนะซึ่งผมจะใช้กับไอ้มะม่วงยักษ์ตัวนี้ของผมนะฮะอ้าว อ๋อตกตกใจก็นึกว่าก็นึกว่าแม่งหยุด โอเคเดี๋ยวผมจะลองใช้ฮะตอนแรกผมก็นึกว่าแบบมันหยุดนะฮะผมจะทำการมาปักไว้ตรงไหนดีวะให้มัน มันใช่เอ้า ปักไปแล้ว มันไม่ได้บอกระยะหรอ อ๋อนี่บอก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  โอ้ยโอ้คุมคุมคุมโดนมะม่วงผมอยู่ฮะน่าจะโดนทุเรียนผมด้วยนะตอนนี้ มันจะมันจะผ่าผมปะ ผมจะมาลองใช้ดูมะม่วงผมดองแบบมะม่วงลูกยักษ์ผมตรงนี้ฮะแล้วก็จะให้มันแบบว่า ฟ้าผ่าปะผมอยากจะรู้ว่าฟ้าผ่าปะเนี่ย ผ่าที ผ่าทีตอนนี้แบบ shop reset แล้วฮะแต่ว่าผมอยากผมอยากจะเห็นฟ้าผ่า เฮ้ยผ่าแล้ว อ้าว มีอะไรเกิดขึ้นเลยโอ้ยนี่ไง อ๋อมันติดฟ้าผ่าตรงนี้แล้วมะม่วงผมอะ มะม่วงผมยังไม่ติด buff เลยทุกคน อย่าบอกนะมันไม่โดนอะ ระยะมันก็ควบคุมนะ เนี่ยโดนมะม่วงผมอยู่เว้ยแต่ว่าทำไมมัน หรือว่ามันหรือว่ามันนับข้างบนนี่วะนับข้างบนที่มันเกิดอะ เอ้ามะม่วงไม่โดนหรอ เอาแล้วฝนหยุด หยุดปะยัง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  เอ้ยเหมือนจะหยุดแล้ว เดี๋ยวมันโดนมันโดนแค่แบบบลูเบอร์รี่ข้างในเนี่ยเห็นปะทุกคน เอามะม่วงผมไม่โดน เอาฝนหยุดแล้ว <laughs> เฮ้ย โอ้ยยังเหลืออีกสองรอบพอทุกคนอ๋อรอฟ้าผ่าเข้ารอบหน้าแต่ทำไมมะม่วงผมไม่โดนวะ มีมะม่วงไหนโดนปะ ไม่มีมะม่วงไหนโดนเลยทุกคน คือถ้าโดนนะฟ้าผ่าแล้วมันราคามันน่าจะแบบบวกแรงขึ้นมากๆเลยนะทุกคน เฮ้ยแต่ว่ามะม่วงผมไม่โดนได้ไงอะ ระยะมันก็ควบคุมนะ หรือว่ามัน object มันไม่โดนวะ เนี่ยโหมันก็กว้างอยู่นะทุกคน ว่าเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ก็โดนนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยฟ้าผ่า เนี่ย มีอะไรที่โดนไหม นอกจากบลูเบอรี่ ไม่มีอะไรที่โดนเลยทุกคน เฮ้ยมะม่วงผมไม่โดนได้ไงอ่ะเห็ดผมก็ไม่โดนเห็ดผมไม่แน่ใจว่าเห็ดผมจะมันจะกลายร่างได้เปล่านะมันจะแบบติดสายฟ้าได้หรือเปล่านะนี่ เราสามารถย้ายมันได้ปะ โอ้เสียดายเลยฮะเดี๋ยวผมไปดูแตงโมผมแป๊บนึงว่าแตงโมผมเปียกยัง แตงโมก็ไม่เปียกเกิดอะไรขึ้นนะ หรือผมปลูกในที่ร่มวะมันเกี่ยวไหม โอ้แตงโมก็ไม่เปียกฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เพราะว่าไอ้ปีศาจเนี่ยผมมันต้องการแตงโมเปียกนะฮะ เจ็ดจุดสอง กิโล เอ้ยแต่ โอ้ต้นมะม่วงผมไม่โดนนะมันเกิดอะไรขึ้นนะ ผมสามารถที่จะย้ายมันได้ป่ะไอ้ตรงเนี้ยผมอยากจะรู้อ่ะ เดี๋ยวผมไปซื้อไอ้ shovel ดูว่ามันย้ายได้ป่ะ โอ้ยเสียดายเลยอะ มะม่วงผมเนาะ shovel เนี่ยโอเคเดี๋ยว trowel นะไม่ใช่ shovel โอ้ย advance ซื้อไว้ก่อน โอ้ยอันนี้กว่าจะมานานๆทีระดับ mythic นะทุกคน ไม่มีอันไหนติดสายฟ้าเลยของแพงๆอ่ะติดแต่บลูเบอรี่โหของกระจอกจัดเลย ลุงนี้ผมน่าจะปักไว้แถวข้างในนี้ดีกว่าว่ะผมว่านะ มันย้ายได้ปะผมอยากจะรู้ ย้ายไม่ได้ แล้วผมย้ายต้นมะม่วงได้ปะ เฮ้ยเหมือนจะย้ายได้วะทุกคน เฮ้ยเหมือนจะย้ายได้ฮะเหมือนจะย้ายได้เอาละเดี๋ยวผมทำการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ดัดแปลงฮะดัดแปลงสวนผมแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะเพราะว่าเหมือนต้นมะม่วงผมมันจะไม่โดนนะทุกคน หรือว่าต้นมะม่วงมันไม่สามารถกลายเป็นสายฟ้าได้ไม่เกี่ยวดิมันน่าจะกลายได้นะเพราะว่ามะม่วงเปียกยังมีเลยมะม่วงแบบแช่แข็งยังมีเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอได้แบบย้ายก่อนแล้วกัน นี่ทุกคนทุเรียนยังไม่ติดเลยดูดิ มันหรือว่าไอ้ลูกใหญ่ๆพวกนี้มันไม่ติดวะผมอยากจะรู้ว่ะใครรู้ว่าคอมเมนต์มาทีฮะ เดี๋ยวจะลอง แก้ไขก่อนแล้วกันนะผมว่านะ มันติดแต่ลูกเล็กๆอ่ะ ดูดิไอ้ฝั่งนี้ก็แบบเอ่อ ข้าวโพดสายฟ้าฮะดอกไม้สายฟ้าส่วนใหญ่มันจะตัวไอ้ไอ้ที่มันติดพื้นอ่ะเอ้าไม่เกี่ยวนี่หว่าไอ้ลูกพีชผมก็ติดสายฟ้าได้ ลูกพีชผมก็ติดสายฟ้าได้ฮะทุกคน แต่ว่า ทำไมมะม่วงผมไม่ติดวะมะม่วงผมก็มีตั้งหลายลูกนะที่อยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมดูดิ เนี่ยมันควบคุมอยู่นะ เอ๊ะดูดิ เดี๋ยวซูมออกไกลๆเลยดิ มันก็คุมอยู่นะดูดิโคตรใหญ่เลย หรือว่ามันสุ่ม มันสุ่มตอนแรกผมก็นึกว่ามันผ่าปุ๊บแล้วมันก็จะโดนแบบหมดวงนี่เลยผมว่ามันน่าจะสุ่มพื้นที่ปะ แต่ว่าตรงกลางนั้นน่าจะโดนแน่ๆฮะเพราะว่ามันลงตรงกลางเลย ผมจำได้ว่าส่วนผมโดนฟ้าผ่าแค่ครั้งเดียวนะแต่ตรงนั้นแม่งกลายเป็นสายฟ้าด้วยทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะทำการย้ายก่อนก็แล้วกันนะทุกคน โอเคผมจะย้ายมาไว้ตรง ตรงกลางนี้ ไปเลยไหมเอาไว้ตรงกลางตรงนี้เลยทุกคน ปาบเขาให้ <laughs> มันไม่โดนสายฟ้าให้มันรู้ไปนะทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวไว้เอ่อแค่เลยนะ เอ้าน้ำแข็งมาโอ้โหสายฟ้าไม่มาเลยเดี๋ยวไว้แบบสายฟ้ามาอีกรอบเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับผมนะผมจะทำให้มะม่วงกลายเป็นสายฟ้าไม่รู้ว่าวันนี้จะมาแล้วบอกว่าแม่งมานานมากนะกว่าจะมาเดี๋ยวลองเก็บสักลูกนะไปขายดูราคามันน่าจะแพงมากๆเลยนะทุกคนมะม่วงอ่ะต้นหนึ่งลูกหนึ่งก็ลูกละหมื่นแล้วทุกคนเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเก็บไปสักลูกหนึ่งอะ โอเคแล้วก็ลองคิดสภาพดูแบบ ไอ้มะม่วงของผมแล้วลูกใหญ่ๆก้อนเนี้ยแล้วกลายติดเป็นสายฟ้า มันจะแพงขนาดไหนฮะทุกคนเหมือนจะมีสองลูกแล้วทุกคนดูลูกแรกแล้วลูกข้างบนนะลูกใหญ่ๆดูดิ โอ้โหทำมันผ่าทีรวยๆเลยผมบอกให้ โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปขายดูนะครับผมนะ โอ้ยหนาวมันหนาวมากสั่น โอเค ผมจะลองขายไอ้บลูเบอรี่ครับผมนะที่มันเป็นสายฟ้านะครับผม มันชื่ออะไรวะลืมบลูเบอรี่ lightning หาไม่เจอ อ๋อนี่นี่ไอ้นี่มันจะเป็นช็อคนะครับผมนะโอเคมันชื่อช็อคซะแล้วผมก็นึกชื่อ lightning อันนี้มันเปียกด้วยนี่หว่าของผม <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเช็คดูราคานะครับผมนะว่าที่มันแบบติด buff สายฟ้านะฮะมันจะแพงขนาดไหนกันเชียว ลูกละพันแปดเฮ้ยอันนี้มันติด buff เปียกด้วยนะทุกคน มันค่อนข้างจะแพงนะเดี๋ยวขายทิ้งเลยเพราะมันแบบติดลูกกระจอกอ่ะ โหลูกละพันแปดนะเดี๋ยวผมขอลองเก็บแบบลูกธรรมดาดูดิ มันมีวะลูกธรรมดาหลงเหลืออยู่ไหมผมอยากจะรู้ ลูกธรรมดาคงไม่เหลือแล้วอันนี้ อันนี้มันผลเปียก โอ้ติดช็อคหมดเลยอ่ะคือคือบริเวณเนี้ยคือติดแบบสายฟ้าหมดเลยทุกคนดูดิ ติด buff สายฟ้าหมดเลยเนี่ย โอ้เสียดายฮะ คือแน่โดนสายฟ้าหมดเลยนะดูจากทรงแล้วเนี่ย อันนี้ลูกธรรมดาปะอันนี้เปียกฮะ อันนี้ก็สายฟ้า ลูกธรรมดาไม่มีขายแล้วทุกคน ผมไม่แน่ใจลูกมันราคาเท่าไหร่อันนี้เอ้ยอันนี้ธรรมดาปะ อันนี้ผลเปียกฮะโอเคลองดูผลเปียก ผลเปียกมันราคาเท่าไหร่ ผลเปียกราคาสามสิบหกบาทโอ้โหคือราคาแบบห่างกันคนละโยชน์หนึ่งอะ <laughs> ห่างกันแบบ โอ้โหคือแบบว่าราคาแบบว่าติดสายฟ้าแบบลูกละพันแปดนะทุกคนแต่ว่า ธรรมดาคือแบบ ลูกละสามสิบบาทโอ้โหมันห่างกันกี่เท่าวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะว่า มะม่วงนะครับผมนะราคาเท่าไหร่ลูกเล็กๆแค่นี้นะฮะ ลูกละห้าพันนะครับผมนะแล้วลองคิดสภาพ ลูกใหญ่ๆของผมนะแล้วก็ติดวับสายฟ้ามันจะสักเท่าไหร่กันเชียวนะสักกี่แสนนะผมว่าได้ได้ถึงหลักล้านอยู่มั้งไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูฮะว่ามันจะมีสายฟ้ามาเมื่อไหร่ฮะทุกคน โอเคก็อ่าไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะก็เพราะว่า ไม่รู้จะมาตอนไหนอะสายฟ้าเดี๋ยวถ้ามีสายฟ้ามาอีกรอบเดี๋ยวผมจะอัดคลิปนะครับผมนะฮะเนี่ยมันใช้ได้คุ้มเลยนะสองรอบนะทุกคนแล้วก็ย้ายต้นไม้อะไรมาไว้ใกล้ๆนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะผมหวังว่า มะม่วงใหญ่ของผมนี่จะกลายเป็นสายฟ้านะครับผมนะเออ <laughs> โอเคซึ่งเห็ดเห็ดก็ไม่กลายเป็นสายฟ้าสักลูกเลยนะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ของพวกนี้มันติดสายฟ้าได้หรือเปล่านะเออก็ ถือว่าลงคลิปถามคนดูก่อนละกันนะฮะว่ามันติดสายฟ้าได้หรือเปล่านะฮะไอ้ของพวกนี้มะม่วงด้วยนะฮะมันติดสายฟ้าได้ปะถ้ามันติดไม่ได้ผมก็จะดึงเอามาขายนะโอเคฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้บายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย